สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบบน้องจ๋าก็เอารถมาเคลือบแก้วค่ะเอ้ยไม่ใช่เรียกสิมาเคลือบแก้ว
ทำอะไร
เขาเรียกว่าเคลือบเซรามิกกูพูดดีๆเหอะอีดอกพูดไม่รู้เรื่อง วันนี้เอารถมาเคลือบเซรามิกนะคะอันนี้ใกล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 ้ปะใกล้ใกล้ใกล้คือคะได้ยังมุมได้ยังได้อะไรฮะสวยยังสวยยังวันนี้เอารถมามีความมีสาระ
โอเค อ่ะขอตานิดนึงตานิดนึง
วันนี้เอารถมาเคลือบเซรามิกนะคะ ก็แบบอยากจะแบบมาให้ข้อมูลเพื่อนนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้จ๋าได้แบบหาร้านทำเคลือบแก้วใช่ไหมก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมาเองว่า เคลือบเซรามิกมันดีกว่าเคลือบแก้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีกว่ายังไง
เป็นยังไง ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ค่ะ มานี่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  มาเขาบอกว่าเคลือบเซรามิกมันดีกว่าเคลือบแก้วใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ชื่อคุณแก๊ปค่ะ คุณแก๊ปเป็นคนทำรถคันนี้ให้กับน้องจ๋านะคะ วันนี้เอารถมาส่งจริงๆแล้วเขามีบริการแบบไปรับรถถึงที่ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ไปส่งถึงที่ส่งถึงห้องเลยวะ
ถึงห้องก็ได้
ทุย
<laughs>
ไม่คือเอามึงประเด็นสาระไอ้สาระ
คือพอเป็นผู้ชายคือ
คือฮะ
เออ
ไม่คือเคลือบเซรามิกเอ้ยอันถึงไหนละจารย์ลืม
เอาสาระนิดนึงสาระนิดนึง
สาระเคลือบเซรามิกมันดีกว่าเคลือบแก้วยังไง
ก็ง่ายๆครับเงากว่าทนกว่าแข็งกว่าที่สำคัญก็คือลงครั้งเดียวอยู่ติดจุดขายรถ
อืม อืม
เอางี้เดี๋ยวพูดให้แบบบ้านๆเลยนะเอาเข้าใจกันแบบบ้านๆเลย
มันมาเลยเข้าใจเลย
ทำไมจ๋าถึงเลือกเคลือบเซรามิกทำไมถึงไม่เลือกเคลือบแก้วเพราะว่า ไปดูรีวิวของแก๊ปอะแล้วจ๋าแบบรู้สึกว่ามันโอเคอะแล้วอีกอย่างหนึ่งแก๊ปเป็นเพื่อนจ๋าแก๊ปมันไม่โกหกอยู่แล้วนะคะรีวิวของแก๊ปเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบมีรถคันหนึ่งที่มันมีนกขี้อะ
อืม
มันไม่ได้ขี้อย่างเดียวเว้ย
มาชี้ยังไงท้องเสีย
แม่งขี้แตกอะ ขี้แบบมึงแดกอะไรมาแต่ขี้ไม่ธรรมดามันขี้แตกแบบกระโปรงรถแม่งแบบเละอะแล้วสุดท้ายนะคะก็เหมือนแบบว่ามันล้างออกง่ายเพราะว่าเขาได้เคลือบเซรามิกใช่ป่ะมันเหมือนแบบว่าป้องกันขี้นกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบรถไม่เป็นด่างไม่พร้อยอะไรอย่างงี้
โอ้ อืม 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 รถไม่เลอะแบบว่ารถไม่เลอะมากกว่าปกติ
ก็ถ้าเกิดอย่างหน้าเก๋ๆก็เคลือบหน่อยนะเผื่อหน้ามันจะได้หนากว่านี้สักนิดนึง
ที่ต้องเชื่ออะไรจะเรา
ต้องเชื่อ
กูว่าสาระไม่มีเลยคลิปนี้จริงๆไม่คือก็จะมาบอกว่าเฮ้ยเคลือบเซรามิกเนี่ยมันดีกว่าเคลือบแก้วจริงๆเพราะว่าจ๋าได้แบบมาดูตัวจริงแล้วนะคะรถหลายๆคันว่า
อืม
มันดูเงาอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนติดต่อจ๋ามาเยอะมากค่ะหลังจากที่จ๋าได้ถามไปว่าเคลือบแก้วที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จ๋าไปดูรถมาแล้วแบบแต่ละที่ที่เขาไปทำมาก็อันนี้ไม่ได้ว่าร้านทำไม่ดีหรืออะไรนะคะแต่จ๋าเห็นความต่างของระหว่างคำว่าเคลือบแก้วกับเคลือบเซรามิกนึกออกปะคะ
อืมอืม อืมฮึ อือฮึ
ซึ่งแบบเคลือบแก้วเนี่ยมันเงาได้แป๊บเดียวแล้วแป๊บนึงอะเนาะเท่านั้นเนี่ยแล้วมัน่ก็จะแบบไม่นี่แต่
ใช
ได้
ของอีแก๊ปเนี่ยหรือของเพื่อนจ๋าที่ทำกับอีแก๊ปเฮ้ยนี่กูนับถือมึงอยู่ปะวะอ๋อเพื่อนกัน
เออ ไม่งานไม่งานไม่งาน
คือเรียกอีแก๊ปแรกขออนุญาตเรียกอีแก๊ป
ให้เกียรติให้เกียรตินิดนึง
คือมาดูรถของมันกับของเพื่อนมันอะเฮ้ยโอเคมันแบบมันดูเงาแล้วมันดูหนาดีอะไอความห
มันคือดีงามไง
นาของการเคลือบเสียตังค์ไปแล้วอะ เข้าใจป่ะมันต้องหนาๆแล้วมันดียังไงมันดีตรงที่ว่าเวลาแบบล้างรถเป็นรอยขวดรอยอะไรอย่างเงี้ยรอยขวดแมวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อย
อืม มันจะช่วยได้ใช่ไหม
มันช่วยได้เยอะเว้ยแล้วก็เหมือนแบบ เวลาแบบป้องกันจากเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจากปูนจาก
พวกฝุ่นอะไรต่างๆ
พวกปูนพวกแบบรอยนู่นรอยนี่อย่างขี้นกอะนกมันไม่เลือกที่จะขี้หรอกเข้าใจป่ะขนาดอย่าว่าแต่นกเลยหมากูยังขี้บนรถ
อืม
อะไรไม่เกี่ยว
ก็คือช่วยป้องกันการเกิดรอย
อย่าว่าแต่หมาเลยอย่าว่า
ใช่
อ่า
แต่หมาเลยกูยังขี้บนรถเลย
มึงขี้ไหม
แดกด้วย
แดกด้วย
แดกหุย
แต่แดกขี้เอาสาระสาระ
เอาเป็นว่าก็มีอะไรดีๆก็เลยมาแนะนำส่วนใครสนใจอยากที่จะแบบเคลือบเซรามิกนะแบบอย่างที่จ๋าทำอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจ๋าจะ
ได้เลย
เอาทิ้งเบอร์แกไว้ให้ละกันนะแล้วก็โทรติดต่อกันเอาเองถ้าเกิดว่ามันจะไปส่งถึงห้องอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังกันหน่อยนิดนึงละกัน
คนนี้เลย ยังไงดี
เฮ้ยแต่แกชอบกระตูดด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่
กูอยากมาก
เอาลาไปก่อนลาไปก่อนลาไปก่อน
กูว่าใน image มันไม่เหลือแล้วอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจ๋าฝากเบอร์ไว้แล้วกันแต่จ๋าจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าจ๋ามีให้เลือกประมาณ10ที่สุดท้ายจ๋าก็เลือกเซรามิกถ้าเกิดว่ามันไม่ดีจริงนะคะจ๋าก็ไม่เลือกที่จะทำที่นี่แล้วก็ไม่แนะนำหรอกอันนี้คือเราจ่ายจริงมึงแกะทะเบียนได้ป่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนเอาหินปา
อืม อือหือ ไม่ได้ไม่ได้เรา
แม่งบอกว่าอะไรรู้ป่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเราทำเสร็จเดี๋ยวทำเสร็จ
มันช่วยป้องกันร่องรอยได้จริงๆนะเว้ยไม่เชื่อทำเสร็จแล้วมึงลองเอาหินมาปาดิ โอ้ไม่เป็นแค่รอยอะรถแม่งบุบ
กูขอเอาเดี๋ยวกูขอเลยเอาหินปลาเสร็จแล้วบอกพี่เดี๋ยวพี่ขับรถเอาหินมาปา
พ อก่อน ไปก่อนละดีกว่ายังไงก็ใครสนใจเดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้นะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายค่ะ